สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดบวบใส่ไข่กันค่ะ ผัดบวบเป็นเมนูง่ายๆ อร่อยทำได้ทุกวันค่ะ เทคนิคการเลือกบวบนะคะ ควรเลือกบวบที่สีเขียวสดนะคะ และก็เนื้อแน่นค่ะ เป็นบวบที่ไม่แก่นะคะ ใช้กระเทียมไทยนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ บุบให้แตกค่ะ แล้วหั่นให้ชิ้นเล็กลงนิดนึงค่ะ หั่นบวบให้ชิ้นพอดีคำและขนาดเท่าๆกันค่ะ เวลาผัดจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ นำบวบไปล้างอีกครั้งก่อนผัดค่ะ เจียวกระเทียมหอมแล้วใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะ ใส่ไข่ลงผัดเกือบสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งค่ะ ตอนนี้เร่งไฟให้แรงขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วนำบวบลงผัดให้สุกอย่างรวดเร็วค่ะ สังเกตผิวบวบด้านนอกเริ่มสุกแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลทรายค่ะ ช่วงนี้เราจะเบาไฟลงให้เป็นไฟกลางนะคะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ การผัดบวบไม่ควรผัดให้นานจนเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้บวบเละและสีไม่สวยค่ะ รายละเอียดวัตถุดิบในการปรุงอยู่ใต้คลิปนะคะ ใส่ไข่ที่เราแบ่งไว้ลงตอนท้ายค่ะ เพื่อที่ไข่จะได้ไม่เละ เวลาผสมกับบวบดูน่าทานค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ เป็นเมนูที่มีแคลอรี่ต่ำค่ะ แต่ให้ใยอาหารสูง ทำให้รู้สึกอิ่มนานนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ และบวบยังมีเส้นใยสูงนะคะ ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดี ลดความเสี่ยงเรื่องการท้องผูกอีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูสุขภาพที่ดีเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ